สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทดลอง วงจรเปิดปิดปั้มน้ำดีเซลนะครับ โดยใช้มือถือนะครับ อยากจะบอกว่าเปิดปิดที่ไหนก็ได้นะครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสมมุติว่าปั๊มเราอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับเราจะเปิดปิดที่กทมก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่ง step การเปิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ เปิดครับปุ๊บโช้คเปิดนะครับผม เปิดคันเร่งนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์1บิดสวิตช์ที่2นะครับปิดสวิตช์แล้วก็ปิดโช้คนะครับตอนนี้ทำงานแล้วนะครับผม ตอนนี้คือทำงานแล้วนะครับก็คือปั๊มเนี่ย พอได้รับการสตาร์ทเนี่ยเวลาเราบิดสตาร์ทเนี่ยเราต้อง บิดสตาร์ทเสร็จเราต้องมาอยู่ที่ step สวิตช์ที่1นะ แล้วก็เราก็ต้องปิดโช้คนะ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดปั๊มน้ำให้ดูนะ ปุ๊บ การปิดปั๊มน้ำก็คือต้องค่อยๆผ่อนคันเร่งนะครับผม ค่อยๆผ่อนคันเร่งนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับค่อยๆผ่อนคันเร่งนะ โอเคแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ โอเคถูกต้องไหมครับหลักการ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกทีเปิดโช้คนะครับ เปิดคันเร่งนะครับ บิดสวิตช์1นะครับสวิตช์2ปุ๊บสตาร์ทเสร็จปิดนะครับแล้วก็โช้คก็จะต้องปิดนะครับเพราะถ้าเปิดโช้คเนี่ยเครื่องมันจะทำงานแบบ ผิดปกตินะ โอเคไหมครับสวิตช์1ต้อง on อยู่นะตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานอยู่ ผมปิดนะครับ ปุ๊บ คันเร่งเนี่ยต้องค่อยๆผ่อนนะครับผมปั๊มน้ำดีเซลเนี่ยถ้าเพื่อนๆปิดคันเร่งเลยเนี่ยน้ำมันจะไหลย้อนกลับมานะอาจจะทำอันตรายต่อปั๊มนะครับ โอเคแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับปุ๊บ แค่นี้แหละครับ ผมเปิดอีกทีปุ๊บ เปิดโช้ค เปิดคันเร่งนะครับ บิดสวิตช์1สวิตช์2ปุ๊บแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ปิดโช้คสตาร์ทแล้วพอคันเร่งเนี่ยมันโดนดึงแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่ม คันเร่งให้ดูนะ เนี่ยนะครับคันเร่งมันอยู่ที่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม step นี่ครับสามารถเพิ่มได้นะ ว่าจะเอา speed เพิ่ม แรงเพิ่มความแรงของเครื่องนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นดึงคันเร่งนะ ผมลดลงมาปุ๊บ เดี๋ยวผมปิดนะ ปุ๊บผมปิดแล้ว ค่อยๆปิดนะครับ เนี่ยค่อยๆปิด เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยมันค่อยๆปิดแล้วนะตอนนี้ โอเค แค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปทดลองจริงๆให้ดูนะครับตอนเดือน เมษาแล้วกันเพราะผมจะกลับไปที่สวนที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับผมจะ on off ปั๊มดีเซลของผมเนี่ย ด้วยมือถือนะครับผมจะ on off ที่ใดก็ได้นะครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมจะไป on off ที่ เชียงใหม่ก็ได้นะสวนผมอยู่สุราษฎร์เนี่ยผมทำได้นะ โอเคเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับฝาก กดติดตามช่อง ให้ผมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับขอบคุณมากครับผม